เฮ้ยดูนั่นดิ
ป้าขอข้าวกินหน่อยครับ
มึงอีกแล้วเหรอ อุ้ยไปนั่งข้างในไปนั่งที่ของมึงอ่ะเกะกะหน้าร้าน
นี่ป้าร้านกับข้าวนี่หว่า มาเก็บผักข้างทางแบบนี้เนี่ยนะ จะบอกว่าไปทำให้คนอื่นเขากินน่ะ โดนขี้หมาขี้แมวมันขี้ใส่หรือเปล่าไม่รู้ สกปรกแบบนี้โอ้ย
แม่ค้าผักเดี๋ยวโลเท่าไหร่เนี่ย
โล50 บาทจ้า
และอย่างเงี้ยที่ไม่สวยคัดทิ้งเนี่ยขายยังไงขายไหม
ขายค่ะ
ขายยังไงอ่ะ
20 บาท
เอา10 บาทได้ไหม
ได้จ้ะ
งั้นพี่เหมาหมดเลย
จ้า เอาเลยค่ะ ได้ไหม
โอ้ดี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 
ไม่รู้ไปทำอะไรผักเสียๆน่ะ
เฮ้ยแกป้าคนนี้ไง
ทำไมอ่ะ
ก็ป้าคนเนี้ยที่แกชอบไปเอาเนื้อเศษๆอะไปซื้อเนื้อเศษที่ร้านค้าที่เขาไม่เอาแล้วอะ
อ๋อก็ เออก็ป้าคนนี้แหละที่แกชอบไปเก็บผักข้างบ้านเพื่อนเราอะที่มันเกิดตามน้ำข้างทางอ่ะ
อีแล้วก็เอาไปทำกับข้าวให้คนอื่นเขากินเนี่ยนะ
เออดิ ถ้าวันไหนเราผ่านไปทางนั้นอ่ะเราแวะไปดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
เออดีเหมือนกันนะแต่ว่าใครช่างกล้าไปกินร้านแกวะเนี่ย
นั่นดิ
เอาป้าไปครับเอาอะไรครับ
มีข้าวปลายผสมไหมอ่ะ
ป้าจะไปขายเหรอครับ ทำไมป้าไม่เอาข้าวดีๆไปเลยอะ
ไม่เอาอ่ะมันแพงคนกินเขาไม่รู้หรอกเอามาเลย10-20 โลเอามาเลย
เดี๋ยว เอาป้าทำแบบนี้จะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไปหน่อยเหรอครับ
ไม่หรอกป้าทำมานานแล้วเอามาเหอะตักมาให้ป้าเลยเร็วๆ
อันนี้ป้าได้แล้ว
เออขอบใจขอบใจ
ทำไมป้าทำงี้วะ
แกก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะ แต่ยกเว้นเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เออทำไมต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยวะ
แกน่าจะไปทำบุญมั้ง
เอ๊ะ หรือว่า แกเป็นพวกมือถือสากปากถือศีลวะฉันว่านะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยววันหลังอ่ะเราตามไปดูกัน ว่าเจ๊แกเอาของพวกนี้ไปทำอะไรกัน
อืม ตามไปดูหน่อยก็ดีนะสงสัยเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ไปเลย จะได้เอาไปแฉ
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
พ่อค้าเนื้อโลเท่าไหร่อ่ะ
โล150ครับ
100เดียวไม่ได้เหรอเอาแบบเศษๆอ่ะยังไงก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ
เอา
เอ้าจะขายไหมนี่ สวยไม่สวยก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ
เอาได้ครับโอเคเดี๋ยวจัดให้ครับจัดให้ อ๋อเนื้อได้แล้วครับ
อ่ะ ขอบใจขอบใจ
เนี่ยตาล
อืม
เอ๊ะป้าคนนั้นน่ะเขามาซื้อเนื้อกับตาลทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตันก็ไม่เห็นแกมาซื้ออย่างนี้ประจำทุกวันนะพี่เอแต่ซื้อราคาถูกด้วย
อ๋อตาลให้ราคาเขาถูกด้วยเหรอ
ใช่แกก็ชอบซื้อเนื้อราคาถูกๆนะไม่รู้แกซื้อไปทำอะไรพี่เอ
อ๋อเหรอแล้วถูกๆมันอะไรอะเศษๆเหรอ
ก็จะเป็นพวกเศษๆอ่ะ
อ๋อเหรอเออเออแต่มันก็น่าสงสัยนะว่าเขาเอาเศษเนื้อไปทำอะไรอ่ะจะเอาไปให้ทำให้คนกินมันก็ไม่ใช่นะ
อืม อืม ก็อาจจะไปให้หมาให้แมวที่บ้านมั้งก็ได้พี่เออืม
เออนะมันก็เรื่องของเขาอะนะ
อืม จ้า
โอ้ผักกระเฉดงามๆทั้งนั้นเลย ดีๆไม่ต้องซื้อเก็บเอาตรงนี้แหละ ดีๆเขียวๆยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ดีๆดีดีดีไม่ต้องซื้อประหยัด ยังไงก็กินได้เหมือนกันแหละนี่ โอ้ดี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  นี่ก็ตำลึงสวยๆทั้งนั้นเลยยอดอ่อนๆทั้งนั้นเอาไปทำแกงจืดให้เด็กๆมันกินดีกว่า งามๆทั้งนั้นเลยประหยัดต้นทุน อ่อนๆซะด้วย โอ้นี่ก็ผักบุ้งยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้สวย เอามันตรงนี้แหละประหยัดดี กินเข้าไปก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นอ่อนๆทั้งนั้น โอ้ ดีดี
อ้าวมาเก็บผักเหรอ
จ้ามาเก็บผักมีแต่ผักสวยๆเลย
เก็บไปเยอะๆเลยนะ รดน้ำให้ทุกวันนั่นแหละ
จ้า ขอบคุณนะคะป้าที่มารดน้ำให้
นี่ป้าร้านกับข้าวนี่หว่า มาเก็บผักข้างทางแบบนี้เนี่ยนะ จะบอกว่าไปทำให้คนอื่นเขากินน่ะ โดนขี้หมาขี้แมวมันขี้ใส่หรือเปล่าไม่รู้ สกปรกแบบนี้โอ้ย ทำไม ทำแบบนี้วะ
มีแต่ของดีๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นมีแต่ผักสวยๆ
เฮ้ยแก นี่ไง ร้านป้าที่ชอบซื้อพวกผักเศษเนื้อเศษอะมาทำให้คนอื่นเขากินอะ
อืม
เฮ้ยป่ะเราลองเข้าไปดูกันหน่อยไหมว่ามีใครอะไปนั่งกินอยู่ร้านแกบ้าง
เออดีเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าซื้อของแบบนั้นมาทำให้คนกินได้ยังไงอะ
ป่ะ
เออคนก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า
เออแบบนี้ก็มีคนมากินเนาะ
อืม
ป้า คิดตังค์หน่อยครับ
อ้าวทำไมกินไม่หมดอ่ะ ไม่รู้ว่าของมันแพงหรือไง
ขอโทษนะป้า ผมปวดฟันจริงๆวันเนี้ย ปวดมาก
ทีหลังก็บอกดิ ข้าวของมันแพงป้าจะได้ตักให้น้อย
ครับขอโทษครับป้าวันนี้ผมปวดฟันจริงๆครับ ไปแล้วครับป้า
เฮ้ยดูนั่นดิ
ป้าขอข้าวกินหน่อยครับ
ๆมึงอีกแล้วเหรอ อุ้ยไปนั่งข้างใน ไปนั่งที่ของมึงอ่ะ เกะกะหน้าร้าน
เก็บตังค์ค่ะป้า
เด็กใหม่สิเองอ่ะ นั่นไม่เห็นหรือไงตัวตั้งใหญ่
ฮะ10 บาท โอ้
เฮ้ยแค่10 บาทเองเหรอวะ ไม่น่าล่ะแกถึงใช้ของแบบนั้น
อืมถูกมากอะ
อืม
ป้าขายราคานี้ป้าได้อะไรอะ
ป้าก็ไม่รู้จะขายแพงไปทำไมอ่ะหนี้สินป้าก็ไม่มี ภาระป้าก็ไม่มี ก็เพราะพวกเองแหละขายราคานี้แหละ ป้าก็ลดค่าใช้จ่ายของพ่อแม่พี่น้องที่ส่งพวกแกมาเรียน คนทำงานแถวเนี้ย ถ้าป้าช่วยได้ ก็ถือว่าเป็นบุญป้าแล้ว ป้าก็ไม่หวังอะไรมากหรอก แค่พวกแกกินข้าวของป้ากินให้อิ่ม จะได้มีแรงทำงาน จะได้มีแรงเรียน มีแรงสู้ชีวิต คนที่บ้านพวกแกเขารอแกอยู่ กลับไปสานฝันพวกเขานะ เพราะเขารอแกอยู่ คนเราอ่ะ ถ้าหวังแต่จะรวย มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก แต่ถ้าเราหวังจะมีความสุขนะ เราทำอะไรก็ได้ เราก็มีความสุข เรามีความสุข คนรอบข้างเราก็มีความสุข เออ ไป ตั้งใจเรียน
โอเคป้าขอบคุณค่ะป้า
ไป
เฮ้ยเราว่าต้องขอโทษแกแล้วว่ะหลงเข้าใจผิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
ที่แท้แกก็คนดีคนหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
อืมเฮ้ยจิตใจแกดีว่ะไปอุดหนุนแกซะหน่อยปะ
ไป
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
คุยอะไรกันเหรอ
อ้าว เราเห็นใจป้าคนนั้นไหมที่เขามาซื้อเนื้อร้านตาลอ่ะ
อืม
ที่เขาซื้อเศษเนื้อราคาถูกๆที่ตาลขายไปอ่ะ
อ๋อ เขาเอาไปทำข้าวราดแกงตรงเนี้ยข้าวหาตามสั่งตรงเนี้ย10 บาท
อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเออเกือบเข้าใจผิดแล้วนะตาลนะ
ใช่
ใช่ใช่
เออก็ดีเหมือนกันนะให้แกได้บุญ
ที่นั่งนินทาแกอยู่เนี่ย
เออใช่
ก็มาเห็นแกซื้อทุกวันเนาะ
นะ เออเราก็สังเกตแล้วก็นั่นอ่ะเข้าใจแกผิดเออ
ให้แกได้บุญเยอะๆแหละแกทำเพื่อคนอื่น
อืม
จิตใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอให้ได้บุญเยอะๆนะ
เก็บผักข้างทางแบบนี้เนี่ยนะ จะบอกว่าไปทำให้คนอื่นเขากินน่ะ
แกเป็นพวกมือถือสากปากถือศีลว่าฉันว่านะ